สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จับตาลักษณะนายกคนต่อไป เปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบถึงนายกคนต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้หมอปลายได้ทำนายถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเอาไว้ ก่อนคลิปบวชเผยว่าหากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นภายในปีหน้า ท่านโยมบอกไว้ว่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่กำลังทำงานอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามา เริ่มทำงาน เริ่มทำอะไรต่อมีอะไรในรอบนี้ รูปร่างสูงใหญ่ โดยจากคำทำนายดังกล่าว และคำใบ้ถึงลักษณะนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้น ชาวเน็ตทั้งหลายต่างก็เดากันไปว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาดูแลบริหารประเทศ และจะเป็นไปในทิศทางไหน ซึ่งก็สอดคล้องกับกระแสสังคม และหลังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้น พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคก้าวไกลนั้น ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ก็ตรงกับคำทำนายที่ว่าอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เป็นผู้ชายวัยกลางคนวัยกำลังทำงาน อาจารย์โอเล่เตือนจากนี้จนถึงปี หกแปด จะสูญเสียคนที่มีชื่อเสียงเศรษฐกิจจะพลิกฟ้าพลิกดิน อาจารย์โอเล่ทำนายเดือนสิงหาคมจะเกิดการพลิกฟ้าพลิกดิน ด้านของเศรษฐกิจโลกจะสูญเสียบุคคลที่มีชื่อเสียง จากนี้ไปจนถึงปี หกแปด ต้องระวังตัว แต่เป็นผลดีกับประเทศไทย เร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ โดยได้คุยผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จากนี้จะมีอีกไหม คนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิตอีก อาจารย์โอเล่ตอบว่าที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจาก ร่วงหล่นจากท้องนภามาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ ในบุคคลที่มีชื่อเสียงจะยาวไปจนถึงปี หกแปด จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณสิงหาคม อีกนั้นจะมีเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้าบุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่เป็นนักการเมือง ตรงนี้น่ะจะเข้มข้นขึ้นช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป วงเล็บหมายถึงการจากไปหรือ อาจารย์โอเล่ตอบว่าการล้มหายตายจาก ประเด็นถัดมาเหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคต อาจารย์รู้ได้ยังไง อาจารย์ตอบว่า ใช้วิจารณญาณนะครับ มันจะมีอยู่สามประเด็น อันดับแรกเลย เชื่อในเซนส์ของตัวเอง แต่จะต้องกรองก่อนจริงๆ ผมก็ไม่ได้เชื่อนะ บางทีน่ะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมา นั่นคือวิชาโหราศาสตร์ โดยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งในวิชาสถิติด้วย เมื่อมีการดลจิตดลใจ หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยพระนามก็แล้วกัน มาบอกกล่าวบ้างส่วนหนึ่ง หรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณ อย่างเช่น โหราศาสตร์ช่วงนี้ ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาแล้ว โดยสมบูรณ์ อีกอันหนึ่งคือช่วงผลัดเปลี่ยนของดวงดาวด้วย นั่นคือดาวมฤตยู ราศีเมษเข้ามาสู่ราศีพฤษภ ตรงนี้ย้ายมาแล้วครั้งหนึ่งช่วงปลายปี สองห้าหกห้า ล้มหายตายจากกันไปมาก และดวงดาวประเภทนี้มันเคยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีบุคคลสำคัญมีการสูญเสีย มีอะไรชัดเจนขึ้นแน่นอนครับ มันคือสถิติมันโคจรวนเวียนมา บวกกับการสัมผัสอะไรบางอย่าง ที่วัดอินทรวิหาร เมื่อปีที่แล้วเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ในแนวหน้ามีชื่อเสียง ทำคุณงามความดี ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ มีความเสี่ยงสูง เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกคนต่อไปคือใคร หมอปลายพรายกระซิบตอบประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้เลือกตั้งปี สองห้าหกหก นายกคนต่อไปคือใคร ผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ ช่องแปด ซึ่งหมอปลายได้บอกลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอปลายพรายกระซิบตอบประเด็นเลือกตั้งปี สองห้าหกหก นายกคือใคร เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากทราบ อยากได้คำตอบจากหมอปลายพรายกระซิบ อยากจะได้เห็นอนาคตที่สดใสของประเทศไทย โดยตั้งคำถามว่าคนไทยจะได้เลือกตั้งไหม นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร ซึ่งหมอปลายก็ได้ให้คำตอบว่า ยังไม่เห็นหีบ ยังไม่เห็นภาพที่ต้องเข้าไปการเลือกตั้ง เห็นแต่ยักษ์มายืนตามสี่แยก อยากเลือกแต่ยังไม่เห็นภาพ แต่จะมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้นกันไปก่อน และใจแป้วกันไปรอบหนึ่ง แต่ยังไงในที่สุดเราก็ต้องได้เลือกตั้ง เพียงแต่จะมีเหตุที่ทำให้ไม่ได้เลือกก่อน นายกคนต่อไปนี้เป็นคนหน้าขาว หน้าตึง ชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วก็เฮ้ ดีใจ ซึ่งหมอปลายพรายกระซิบ ไม่ได้ระบุว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย และย้ำเสมอว่านี่เป็นเพียงการเล่านิทาน ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ คำทำนายสถานโลกหมอดูอีที เกี่ยวกับดวงเมืองไทย แม่นหรือไม่แม่นมาดูกัน หมอดูชื่อดังระดับโลก หมอดูอีทีเสียชีวิตอย่างสงบไปแล้ว ช่วงราวประมาณตีสี่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา โดยหมอดูอีทีเป็นหมอดูชื่อดังที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานหลายสิบปี มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำนายทายทักที่แม่นยำยิ่งกว่าตาทิพย์ โดยเฉพาะเลขหลายตัวบนธนบัตรของผู้ที่มาเช็คดวงชะตา เพราะมีความแม่นยำเหมือนตาเห็น เหตุนี้เลยทำให้ชื่อเสียงของหมอดูอีทีนั้นโด่งดัง ฟันธงตระกูลชินวัตร ยิ่งลักษณ์ทักษิณ สูญหายไม่เหลือซาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมอดูอีที หมอดูชื่อดังชาวพม่า ได้ทำนายดวงประเทศไทยบางช่วงไว้ว่า ขณะนี้เป็นจุดต่ำสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนในประเทศจะมีการต่อสู้กันเอง ทำให้เกิดความสูญเสีย แต่หลังจากผ่านวิกฤตไปได้ ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยหมอดูอีทีทำนายไว้ว่า ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ เรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายนและตุลาคม โดยใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือน และสถานการณ์จะเริ่มคงที่ในช่วงปี สองห้าห้าเจ็ด โดยตลอดทั้งปีจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลง และในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีแห่งความหวังใหม่ของประเทศไทย โดยที่มีผู้มีอำนาจรัฐบาลปัจจุบันจะสูญหายไม่เหลือซาก ทั้งนี้หมอดูอีทีไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิต หรือต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ และในปี สองห้าห้าเก้า ประเทศไทยจะเป็นดั่งฟ้าสีทอง ผ่องอำไพ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นโดยประชาชนไม่ใช่กองทัพ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครปฏิวัติก่อนแพ้ ผ่าดวงนายกคนใหม่ พินโย พงษ์เจริญ ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจาะตามดาวอักษรเหล่านี้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายก บ้านเมืองต้องเดินหน้า แม้ยังไม่สมบูรณ์ ดาวพฤหัสจะย้ายราศีมา เป็นราชาโชค อย่างนั้นผู้นำคนใหม่ น่าจะมีบุคลิกใหม่ ถ้าเป็นคุณประยุทธ์ให้เปลี่ยนบุคลิก ทัศนคติ พฤติกรรมต่างๆได้ พระพฤหัสบอกตัวอักษร บอใบไม้ ปอปา พอพึ่ง ฟอฟ้า พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า พวกนี้ที่มีอักษรพวกนี้น่ะ ก็มักจะเด่น มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างนั้นคนในรัฐบาลชุดเก่าที่มีอักษรพวกนี้ก็มีโอกาส ลุ้นรายชื่อต่อไปนี้ เศรษฐาทวีสิน แพทองธารชินวัตร ประยุทธ์จันทร์โอชา พิธาลิ้มเจริญรัตน์ อนุทินชาญวีรกูล ประวิตรวงษ์สุวรรณ และธรรมนัสพรหมเผ่า ตามดวงมีโอกาสไหม ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหรการเมืองชื่อดัง อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ กล่าวในรายการไทยรัฐทอล์ก หลังถูกสอบถามถึงดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกคนเก่าอยู่ครบวาระหรือไม่ และหากมีใหม่บุคลิกคนแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการอ้างอิงตามดวงดาว ซึ่งเป็นเรื่องที่ชำนาญและแม่นยำที่สุดของโหรนั่นเอง ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้นำคนใหม่ ต้องมีบุคลิกใหม่ เลือกตั้งหรือปฏิวัติเกิดได้หมด เราเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยใช้ดาวเสาร์ที่เล็งพระจันทร์ในดวงเมือง และราหูที่มาทับลัคน์ ราหูเป็นดาวสภา เพราะฉะนั้นน่ะ พระเสาร์ในภพสิบหมายถึงมหาชน ดังนั้นการเลือกตั้งมีโอกาสเกิดขึ้นตามครรลองของเสาร์และราหู แต่อย่างไรก็แล้วแต่บ้านเมืองต้องเดินหน้า ถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่อย่างไรดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในภพวินาศก็ย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นความดีหรือเหตุการณ์ที่เรียบร้อยก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ช่วงนั้นอาจจะเกิดการเลือกตั้งหรือปฏิวัติก็เกิดขึ้นได้ทั้งสองอย่าง แต่เสาเล็งจันทร์ก็มักจะเป็นเรื่องที่รุนแรง แต่การเปลี่ยนแปลงพูดถึงผู้นำนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ถ้ามีขึ้นในตอนที่พฤหัสบดียกมาทับลักษณ์ ก็อาจจะมีการแต่งตั้งในช่วงเวลานั้น เพราะมีเรื่องของมีนาต่อเดือนเมษา